สวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุงโบชูคูชุคนชูคูชุคนรวยอยู่ต่างประเทศรวอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ไทยอยู่ลาวลาวกระเขาโมหับซมกาโหับซมจังกอยจังก้อยเลียงแพรเลียงแพะของน้องหน่อยสิยพ้าป,ป้าลุงไปเบิ่งยังไปเบิงง่งแม่เห็นยัง,ง,ง ไปปลูกพักโดยกลับไปบ่งกันเลยผิดเลยนะผิดเลยนะโดยไปตให้เห็นเดอบว่าให้เห็นติงเลโดยไกระปุกพักไส่สนนส่สดสวัสดีนะแม่เห็นไสวัสดหนมเน่สดัสดี เจ้าปูกจังเลยเนี่ยุดคุ้มชิปุ่งเอ้อแป้งบวลูกเลยพุดละจูดไว้ก่อนไว้ให้ไว้ให้น้องนุ่ยน้องนางกินด้วยไงโด้วย

น่าคุดคุดคนเห็ดหนึ่งกวอาบวบใจโดยโดยยังว่าได้ปลูกยัง่างกันอันนั้นแรกคุดไว้ก่อนคุดอยู่ได้ก่อนโดยอจุดไปปุ่นก็ได้ดีมือม่คุ้นป้าจับกล้องไงเป็นมือกล้องเจ้าเข่าไปทมไป ใ่ผงใส่ใส่งเอา้แว่น้แว่มา่นขี้แ่บ่บ่เกิดหยาเกิดยูบ่เกปลูกอาวนรัง่ันแน่นี่เด็กแต่ไหนน้องวิ่งน้องก้อยหอยน้องอื้อเออบ่อื้อผมอื้อตั้งอื้อตั้งบวกเครือ โงม่ม่วงนี่ซื่อม่ยไหมบองม่วงนี่เออไไม่องนัแบบม่วงนังแบบม่องนังแบบมีคุณภาพมีาพมีบใบคุณภเลยอยได้มาแเอ๊มตายหยิบดิ เนะสบายดีตรงนั่งเด็กยังอยู่อันนี้สบายดีสบายดีแน่สบายดีสบายดีแน,น,น่โอ้ยอายเพี้ยกับเด็กกระโดดเลยอันนี้อ้าน้องนุย้ยกินนี่ยว่ะเป็นคนถ่ายกล้องผู้ชายกินหมากแตงชาอุาอยู่น่ะโอ้ <c ười> ลูกมาแต่เด็กกินแต่เด็กเราใจไหนี่เนาะโห

โอ้หนองนางเจ้าเห็ดยังอันี้เจ้าสิปลูกยังอันี้ฮะปลูกยังลกแต่ฮดชน้อยจาน้าก็นหนง้หากันได้น้เป็นชมงยังบได้น้าเลยนะโอ้น้ำกจงฮดน้ำมันเป็นยังน้น้โบราณนี่แหละน้ำาบราณแต่เชิดนด้นอยยังฮดมูลราคามูลราคาบอกอย่าไปเหยียบของแม่ก้ย คนขี่ดิ่งนี่คนไหนยังเห็นนี่เชียเถอะสบายดีนะกว่าเลยเอาเฮ็ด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 นู่อยากปลูกอยากพังอ่ะอันนี้อยากเลี้ยงเอาได้เลี้ยงแพะเลี้ยงยังเอาอยากเห็ดทามงัวในใจอยากปลูกอยากพังดอกอันนี้ คนะพ่อก็อยากปลูกแต่หย่าแหละอ๋อโอ้ย,อย,อยมีแต่หากับหาอันนี้ตายเด้อ น้องปลาไม่เห็นปลูกคักบ่น้ำมันบ่มีมันไกลน้ำไปปลูกูทางหลังบ้านตายจนเบิดแห้งจนเบิดยามาันมากบัดนี้ขังตะนางอยากดีเลย

ใช่อักเจ้าักเครือก <Ừ. S 2> ันยังหมากเดียวบ่โอ้น้องนางปิดทิมเบิร์ดเขามาปิดแกงเฉ่งเหงามันปิดแกงเฉ่งเหงามันกบยังน้องหนุ่ยนี่ักเครืออ่ะเออกบครือบ่เออหมากเดียว ơ ờ, năng cần, cần bên bay ba ờ, cốc nhang aney cốc cốc kỵt ba ơ Một kỵt ơ kỵn bay ơ kỵn bay hai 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 Này, ờ. อันนี้เด้พักจังไงโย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 โอพักจังซักสลัด,ลดกุ๊กหาคิ้วหนออันี้งบุฟอ่มนพนอนตายพดเทไบบ่นน้นในในใา,บบน,น,น,า,า,น,าน้ใน,ใน้ำนด้าน้านดานดานด้าานดน้าานดนด้นด้าน้น้า นี่พักนะแต่ว่าน้ำพอมันนี่ยงามปลูกพังก็ได้ยามและนี่นี้งามคืยเียงนี่เบื่งนี้ก็พอน้ำบุพอดินดำน้ำซุ่มแต่ว่าน้ำบุพอพอแปนองเลยบุษัยสารเคมีใส่ขี้เบะล้วนห่เออ กบทมบ่กบทมเออกบทมกุกทมจะปลูกให้แบะกินงวกนินบอ่เออกอันนี้บอเออกากแดอยู่หากปลูกนาะไปประมาณนี่้วพอ่พี่นองเลยเกกแะคิ้วนี่ก็ลกออกไง อยู่ต้นอาไว้อีกบอเออเจ้าเห็ดสวนคั่วบอจะไปจะไปดงพุ่งไปแถวอะไรหรือขอกกก้วยกกยอดกล้วยมากในเด้อมันปลูกไว้กันเห็ดหั่วอะไรแบบแม่เผื่อมกหันมกนี่ เนไก่ที่ว่าใส้มได้แนวแต่บางันอยขี้แบ้อห้ใหม่อากินนเยห่คือเคยเห็นโอยขี้แบเออหยางเบิดไส้หดได้บ่งเด้อเล็กตะปูฮางัดไว้ไนเด้อเล็กน้อยหยยบได้น้องนางเสียงบเวนนั่นอันนี้นนี้่ไให้นุกชงนุกเสือแม่ วอนแ้กเลยกวดเอาเบิดเด้อขี่อย่าในกองลุมมันนี่จังบอกเกิดให้เกิดยังหะอนามักวดไปจูดฉนานพักกัวไอ้มันได้ประโยชน์ประเยาเห็ดมาแเลยไม่เหรอเจ้าหนุมน้อยจับม่งดูจับ

Nhàng quay đi cô ơi nhìn cắt vô này Rồi. Rồi. cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ ต้อจูดพุนแมนแล้วไปกวจีามาใสบบจีามาใสแล้วกันจ UM ูดจาก่อนแ่มาทันยากเกิอ้นหอว่านนุ่ณกอกนี่นี่แล้ไปเบิงเสนาพุนแบบไรเบิ

ถ้าไปใช้โลดแล้วมันกับปุยงาพวกขึ้นดก้อนขึ้นกแถวนี่ละมันมีเฮ็ดมีเฮาเนาะมันโดนแทนเนาะให้กไก่กับมี้งหาน้ไม้มันกับแป้นี่ก็อยูได้นอนเงินโดย Rồi Xuất bậc thầy Thả năm Xuất cậu Rồi Rồi, Rồi. Rồi. น้องพี่จะเอาเลยน้องป้าลุงแบ่งกล่องให้น้องนอยเอ้าน้องยจับดิจับๆๆิเอามือบังกลองเออไปจับจับให้แม่เด้อมาใละ คลิปเนาะองุ่นช้าใจอยู่แลรกผู้ชายได้ใปใจพอดใหม่เขาเขาเขาถ่ายไปเบิดเนาะไม่อ,อ,อยากถ่ายคลิปรุนจัง่งรุนยังเยอะโดยโดยพุกคนวนวน

เตยมันเป็นฟุ้นมันเป็นฟุ้นมูเล็กเลยกับว่าปุ๊กนางหนึ่งมูเลหกกับกัญวิดคลิปไว้จำนี้กันนะว่าตะแรงจริงว่ะเบิ่งเอยเลยจนแม่เป็นปูกเนาะหรืเนาะตยอ่านลงหนึ่งกับซีด้ล่าแล้ววันเอ่อคงซีดาร่าคลิปเพียงจำนี้ป้าป้าลุงบอกป้าป้าลุงป้าลุงโดยก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย